เขาจะเลือกความถูกใจหรือความถูกต้องกันนะ ก็สวัสดีนะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่คลิปแบบ Random กับแม่หมอ Toeyly นะจ๊ะหายกันไปหลายวันนะ วันนี้แม่หมอก็กลับมาอีกแล้วจ้ามา เราไปดูกันเลยกับหัวข้อที่ว่าเขาคนนั้นนะคะจะเลือกความถูกใจหรือความถูกต้อง อ่าแม่หมอขอห้าใบไปเลยค่ะ คนที่คุณนึกถึงนะคะ อยากถามถึง เขาจะเลือกความถูกใจหรือถูกต้อง อ่ะ The Chariot The Lovers สามถ้วยนะคะ แปดเหรียญ และสุดท้ายอะไรเอ่ยหนึ่งไม้นะคะ ใต้สำรับเป็นอะไรใต้สำรับเป็น The Hanged Man นะคะ เขาจะเลือกความถูกใจหรือความถูกต้องแม่หมอว่าเขามีความลังเลระหว่าง มันมีเส้นกั้นบางๆ ระหว่างความถูกใจกับความถูกต้อง แต่แม่หมอมีความรู้สึกว่าคนคนนี้จะเอาความ เอาความรู้สึกของตัวเองเป็นหลัก เป็นคนที่เหมือนเอาความรู้สึกของตัวเองเป็นเป็นหลักอะไรแบบนี้นะ ไม่ค่อยคำนึงถึงเหตุและผล เอาความ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอาความรู้สึกตัวเอง เอาความชอบ เอาความแบบแบบชอบทำอะไรเหมือนไปตามอารมณ์มาปล่อยไปตามอารมณ์และความชอบของตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะ อืม แล้วก็ <coughs> เป็นคน คนคนนี้อาจจะเป็นคนติดติสด้วยนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะ เออ แม่หมอว่านั่นแหละค่ะ เป็นคนติดติสนิดนึง เป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่ก็ไม่แปลกที่เขาจะเป็นคนที่ทำอะไรตามความรู้สึกและอารมณ์เพราะฉะนั้นแม่หมอก็ต้องบอกเลยว่ามีความเป็นไปได้นะคะ ว่าเขาจะเลือกความถูกใจนั่นเองจ้า เอออะไรนี่ก็คือคำตอบของคุณนะคะ เขาจะเลือกความถูกใจค่ะอ่ะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ มากันแบบง่ายๆ แต่ได้ใจความตามคอนเซปต์ช่องเราเนาะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวอะไรเพิ่มเติมก็ทักมาแล้วกันจ้านะ โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้เท่านี้แหละ ใครอยากให้แม่หมอทำหัวข้ออะไรนะคะ ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้า บ๊ายบาย